ให้เสียงภาษาไทยโดย ฟิล์ม กัปตัน ไททันมันบุกเข้ามาในเมืองเราแล้ว ทำไงดีครับ ก็ต้องสู้จนนาทีสุดท้ายเว้ย เราต้องสู้ ครับ จ้ามับ นะโมตัสสะภะคะวะโตพระแก้วแม่แก้วช่วยด้วย ปล่อยพวกเราออกไปเหม็นเขียวโอ้ย อะไรหนืดๆด้วยเนี่ย พอเถอะ อืม ฉี่ไม่พอเว้ย เออ เออ ทำอะไรกู อือเออ โอ้โอ้โอ้ เออ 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 เออปะแปะเออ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  แค่ฆ่าพวกเรามันยากยังไงฆ่าพวกเราเซ่ เออ เออแค่ฆ่าพวกเรามันยากนักใช่ไหมพวกเราตายเองก็ได้ ฉี่